สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระบ้านพระเครื่องนะครับ มาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมหยิบเป็นเหรียญหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับเป็นเหรียญหันข้างปี 2515 นะครับเป็นเหรียญดีพิธีปลุกเสกใหญ่ นะครับ น่าเก็บมากนะครับแล้วก็เป็นปีลึกของหลวงพ่อผางด้วยนะครับปี 2515 นะครับ รุ่นแรกหลวงพ่อก็ปี 12 แล้วนะครับถัดอีก 3 ปีนะครับเหรียญรุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นเมตตาช่วยสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับวัดดงกลาง จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เจตนาการจัดสร้างดีหลวงพ่อตั้งใจมากนะครับ ตั้งใจจัดสร้างปลุกเสกหารายได้นะครับเข้าวัดดงกลางนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ผิวเดิมๆด้านหน้าก็จะออกแบบเป็นพิมพ์หลวงพ่อผางนะครับหันข้างนะครับมาฝั่งขวามือเรานะครับครึ่งองค์แล้วก็จะมีฟอนต์ตัวหนังสือกำกับนะครับชื่อหลวงพ่อผางจิตตคุตโตข้างล่างสุดนี้ก็จะเป็นชื่อวัดนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขต นี่ เหรียญนี้ปลุกเสกดีมากนะครับคือหลวงพ่อผางอธิษฐานจิตปลุกเสกก่อนนะครับแล้วก็ส่งต่อให้หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับปลุกเสกอีกรอบนะครับแล้วสุดท้ายนะครับส่งต่อให้หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับปลุกเสกเป็นองค์สุดท้ายนะครับ รุ่นนี้คือได้3เกจิดังปลุกเสกเลยนะครับ วงนี้สภาพเดิมๆนะครับใครสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับเหรียญนี้ แบ่งราคา300 บาทรวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยใครสนใจก็ add ID ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเหมือนเดิม นะครับสภาพสวยเดิมนะครับผิวเดิม เหรียญดีพิธีใหญ่ปีลึกนะครับหลวงพ่อผางเดี๋ยวผมส่องให้เพื่อนชมนะครับลักษณะพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อผางนะครับ หันข้างครึ่งองค์แบบนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะในตาหลวงพ่อ เปลือกตาแบบนี้ลึกลงไปเลยเห็นไหมครับเป็นสันลึกๆแบบนี้ เม็ดตาชัดแบบนี้นะครับ ผิวเดิมๆเลยเห็นไหมครับลักษณะผิว รมดำ เนี่ยเส้นคอ เป็นเส้นคมๆแล้วฟอนต์ตัวหนังสือนะครับจะเป็นฟอนต์แบบเรียวเล็กนะครับแล้วก็คม นะครับคำว่าหลวงพ่อผางนะครับเรียวเล็กแล้วก็คมแบบนี้เลย เนี่ย คลาสสิกดีนะครับ ออกแบบสวยด้วยนะครับพิมพ์หันข้างของหลวงพ่อผาง นี่ก็เปิดไว้300นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากได้ไว้บูชานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเส้นจีวรฟอนต์ตัวหนังสือคมๆแบบนี้ ด้านหลังก็ เป็นอักขระนะครับอักขระที่หลวงพ่อใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ จะเป็นอักขระตัวเล็กๆนะครับเนี่ย นะครับ ไว้ด้านหลังเหรียญนะครับแล้วก็กำกับวันที่ชัดเจนนะครับ5 พค 15นะครับ นี่ฟอนต์จะตัวเล็กแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าคมนะครับ ตัวเล็กแล้วคม นี่ ปี 2515 แล้วก็กำกับที่มาชัดเจนนะครับ เมตตาช่วยสร้างศาลาการเปรียญ วัดดงกลาง หูเหรียญเรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วขอบก็ตัดปกตินะครับ ตัดเข้าครึ่งแล้วก็ฉีกนะครับ ตามยุคนะครับ นี่ก็หยิบมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ พระป่าสายเหนียวอยู่แล้วนะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโต นี่ คลาสสิกดีนะครับ พิมพ์หันข้างหลวงพ่อผาง ก็หยิบมาลงคลิปสั้นๆนะครับแบ่งปันเพื่อนๆโอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางปี 15 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ